ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลา กรมประชาสัมพันธ์ ความถี่ FM 101 เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน หัวข้อข่าวประจำวันมีดังนี้ กระทรวงมหาดไทยเตือนอย่าหลงเชื่อเพจเฟซบุ๊กชื่อ จัดการคดีอาชญากรรมทางออนไลน์ นายคารม พลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเตือนประชาชน อย่าหลงเชื่อเพจเฟซบุ๊กชื่อ จัดการคดีอาชญากรรมทางออนไลน์ ย้ำเป็นเพจปลอม อย่าให้ข้อมูลส่วนตัว อย่าหลงกลมิจฉาชีพ ยืนยันไม่ใช่เพจของกระทรวงมหาดไทย โดยเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา นายคารมเปิดเผยว่า ตามที่มีผู้เผยแพร่ข้อมูลในสื่อออนไลน์ อ้างถึงกระทรวงมหาดไทย เปิดเพจเฟซบุ๊กชื่อ จัดการคดีอาชญากรรมทางออนไลน์นั้น ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง โดยสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยขอชี้แจงว่าเพจเฟซบุ๊กจัดการคดีอาชญากรรมทางออนไลน์ดังกล่าว ไม่ใช่เพจของกระทรวงมหาดไทยแต่อย่างใด นายคารมกล่าวว่า ช่องทางการติดต่อร้องเรียนร้องทุกข์ออนไลน์ของศูนย์ดำรงธรรม กระทรวงมหาดไทย และศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด 76 จังหวัดมีดังนี้ 1. ของศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยติดต่อออนไลน์ได้ 3 ช่องทางได้แก่ แอปพลิเคชันศูนย์ดำรงธรรม 1567 เว็บไซต์ www.damrongthaidharma.moi.go.th หรือไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ moli1567@hotmail.com สำหรับช่องทางของศูนย์ดำรงธรรม 76 จังหวัดติดต่อออนไลน์ได้ที่ช่องทางแอปพลิเคชันศูนย์ดำรงธรรม 1567 เว็บไซต์ www ดำรงธรรมฮามา moi.go.th ต่อด้วยชื่อจังหวัด 76 จังหวัด ติดต่อจังหวัดใดให้ใส่ชื่อจังหวัดนั้น ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อ ในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสาร จากสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ smoi.moi.go.th หรือโทรศัพท์ 02 222 1141 ถึง 55